กำลังเหลือๆเลยครับรอบเครื่องเท่ากับรอบเครื่องเดินเบาเลยครับ ประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อยรอบเอง เหมือนกับเบาสุดเลยครับ ดูน้ำนะครับน่ะ
ดูหัวนะครับ
เอารีวิวรีวิวให้เขาหน่อยโอ้โหนี่ครับ เครื่องไม่ต้องเร่งเลยครับ ใบพัดสแตนเลสรุ่นนี้ ประหยัดน้ำมันครับเติมมากะว่าถังหนึ่งลด ได้สักวันหนึ่งที่ไหนได้ยังไม่ยุบไปไหนเลยน้ำมัน นะฮะลากได้ไหมฮะ ลากไป โอ้ ตัวนี้ก็ ลอยตุ้มแหม่งตุ้มแหม่งตุ้มแหม่ง ไม่ต้องเราไม่ต้องยกเครื่องขยับเครื่องไปไหนครับ ปล่อยให้มันลอยอยู่อย่างเงี้ยครับ ลากไปไหนมันก็ไปตามเราครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ เหมือนกับเครื่องเราจอดเดินเบาเฉยๆครับ